ข้าวต้มรวมก็คือรวมทะเลกับ รวมเครื่องในนะฮะ นะฮะ ร้อนๆเลย นี่ขอถ่ายคลิปยาวดีกว่า ไม่ถ่ายคลิปสั้นละ <laughs> อยากให้ดูกันเต็มๆเนาะยาวๆนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ พริกเผาลงไปแล้วก็ น้ำตาลสู้กัน ก็น้ำส้ม พริกผงนี่ขาดไม่ได้นะ นี่ เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ ซีอิ๊วดำ น้ำจิ้มนี้สักหน่อยหนึ่งอืม เป็นอย่างงี้จริงๆแล้วก็ ช้อนนี่ก็ลอง ช้อนสั้นนะฮะ ชอบช้อนสั้นแล้วก็อย่างนี้นะฮะนี่ ที่ร้านข้าวมันไก่ลุงหนวด ลาดกระบังนะครับถ้ามาจากทางหัวตะเข้ก็ เลย ซอยจิดามา เออถ้ามาจากสนามบินสุวรรณภูมิก็อยู่ทางขวามือนะอยู่ฝั่งสวนพระนครไปกับรถที่ ตลาดหัวตะเข้แล้วก็เลยซอยจินดามาเนาะ โอเค เขาบอกว่าอย่างนี้นะก็ เสียงก็ว่าดังเพราะว่าคนเข้าร้าน อืม นี่น่าจะเป็นหัวไชเท้านะ อืม อ่า มีปลาหมึกด้วยฮะ ปลาหมึกปลาหมึก อืม มีกุ้งด้วย <coughs> นี่เขา เครื่องในเนาะ นี่เครื่องใน ตามตามนี้ฮะเครื่องเครื่องใน อือหือ ผมชอบอาหารที่มันเป็น เครื่องปรุงแบบนี้เพราะว่า เราสามารถที่จะปรุงรสเผ็ดได้นะ เช่นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บอะไรประมาณนี้ ส้มตำ หรือแม้กระทั่งลาบก้อยลาบก้อยเนี่ยก็กินเผ็ดได้นะเพราะว่าเราจะมีพริก ลูกโดดอยู่ <laughs> เอาละครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ